ขอไว้ดิขอไว้มันเป็นขอไว้คนละเจ้าดิคนละเจ้าดิ
จับคู่เพิ่นขอ
อันนี้ของข่อยเองเด้นี่ ให้มันอยู่ดิ ให้เลขมันอยู่ตัวนี้บน เพราะมันสิได้ถือกันเบิดแต่ว่าผู้ใดซื้ออะไรกันซื้อมือผู้ใดก็เป็นหยังเดี๋ยวขี่อ้อมก่อน เพราะว่าแปลงมาเดี๋ยวค่อยไปรับเพิ่น ข้าวคุณแม่ไปของน้ำก่อนข้างบน เลขข่อยน่ะ305ข่อยไปเห็นปูข่อยกราบลงนะปู ปูไม่ได้ให้เลข รอบเนี่ย ที่ FC ว่าฟังมาจบปูไม่ได้ให้เลขแต่ว่าเห็นพระปูน่ะนั่งปุ๊บ แล้วก็เป็นกระดาษแผ่นหนึ่งสีขาวเลขตัวอยู่ข้างหน้านั่น305มือเคลื่อนนี่มาฝันอีก เลขบัดนี้มาถือกับเขาป่าพอดี08เสื้อโลดเสื้อพักกันเอาเสื้อหลายๆข่อยว่านั่นมีเท่าไรเสื้อเบิดใคร ผู้ขายน่ะยุ่งขางในความฝันเสื้อคักๆข่อยว่า มีเท่าไรเอาเบิดข่อยว่าแล้วข่อยจะย่างนี้แม่ คือจังมือเสาวันมาถือจังเหตุการณ์บังเอิญพอดี
อืม
นั่นล่ะมีเท่าไรเสื้อเบิดเสื้อเลย ข่อยว่า ข้างล่าง เม็ดเดียว ซื้อบ่ซื้อก็ต้องซื้อเพราะว่าจัดไปแล้วตอนนี้100โต100,000ลอตเตอรี่มีซื้อลอตเตอรี่ล่องเมืองเด้อล่องเมืองเด้อครั้งแรกที่เปิดตัวเลขชุดนี้ออกมา73ตัวเดียว
บนหรือล่าง
ล่างอย่างเดียว
งวดนี้บ่
งวดนี้ เลขมีที่มา งวดให้83ก็ออก83แต่มันออก38เขาบ่ได้เงินน้ำมูถือกันเบิดบาท งวดนี้คอยให้73เม็ดเดียว ล่าง ซื้อรถ
ได้มาจากไสเนาะ
มันมีที่มาอยู่แม่มันมีที่มา
ครูบาอาจารย์บ่
แม่ก็บ่อย่าว่าเพิ่นฮอดเพิ่นเถาะ กะมันมีที่มาอยู่ เลขอันก็เจ้าเสียง้โศกมาให้
โอ
เลขมันเป็นเลขเสียงโศกดินี่เลขนี่
เห็นปู่จุดธูปเบิ่นตัวนี้บ่
บอกดิเลขปูจุดทูบนั่น
038 บ่
เพิ่นเขางาน
308 โอ้
ไอ้
ปริวาส
ปริวาสออกมือว่านนี่
038 แม่เห็นอยู่
983แต่ว่าเลข
เออแม่นแม่น
983
ธูปก็983มันบ่
แต่ว่าแม่นแต่ว่าอันนี้ บ่แม่นปูทั้งในไหมามันเป็นเลข เสียง เลข กันเขาเรียกว่าเลขอัน อีหยังละเลขที่มันเป็นแบบ เอ้ยข่อยเอิ้นบ่ถือ
เสียงไทย
เนาะ เป็นเลขเสียงไทย เขาเว้าไปอยู่บางห่างข่อยจำบ่ได้ ถ้าเป็นเลขเสียงไทย73ตัวเดียวโคโล แต่ว่าก็ซื้อบนซื้อล่างไว้นำแต่ว่าตามคนนี้ แต่ว่าข้างบนน่ะก็ซื้อเป็นบนแต่ว่าข่อยไม่มั่นใจว่าล่างต้องมา73แน่นอนมันมาได้จังใดก็ยังบ่รู้คือกัน ลองเบิ่ง
เด็กเสียงได้
งูเป็นเจ็ด โบมสามารถที่จะเป็นหนึ่ง เพราะว่าหนึ่งเนี่ยมันไปอยู่หลักแสนงวดที่แล้วหกไปอยู่หลักแสนมันสิบ่มาอีกเลยผู้ใดซื้อติดหนึ่งนี่ บ่มีสิทธิ์ถือ บอกไปเลย การันตีเลยเลขใกล้สิออกแล้วเดี๋ยวเมื่อเลขออกอีก จังมาถามข่อยอีกในประมาณ เที่ยงข่อยสิมีว่าเลขมันสิเป็นแบบใดเพราะว่าเลขมันสิออกนี่4 โมงแลง เลขมัน4 โมงแลง จากกันโอ้นับไปอีกมัน ต้องมาประมาณบ่ายโมง จังสิได้เลขจังสิมาซื้ออีกเมื่อว่ามันจังสิเข้าไปได้กองสลากได้อีกเพิ่นให้มานั่น มันต้องไปนั่งอีกรอบหนึ่งว่ามันสิมีอีกบ่ผู้นี้เลขผู้นี้
บ่ายโมงของมื้อเลขออก
ว่าเวลาของมันเวลา2 ชั่วโมงที่ผ่าน2 ชั่วโมงข้างหน้ากับ2 ชั่วโมงข้างหลังมันสิเกิดอีหยังขึ้นผล เดี๋ยวค่อย
ก็ไปนั่งประมาณบ่ายโมง
นั่งอยู่ประมาณเวลาของข่อยนั่นก็คือเที่ยงฮอดเที่ยงฮอดบ่าย เวลา11 โมง ข่อยต้องนั่งเป็นประจำใน11 โมง
ปู่ว่าถ้านั่งดีๆนี่ไว้สอดทะลุฮอดกองสลากเด้เพิ่นว่าน่ะ
มันนอนสอดจังสั้น อันนั้นมันบ่แม่นแล้วอันนั้นบ่แม่นเฮาบ่ได้คิดไปถึงเฮาบ่ต้องไปคิดถึงกองสลาก
เป็นเบิด เป็นเบิดแต่ว่า
มันสิเข้ามาได้เองเลย อยู่พร่ำตัวใดบอกนั่น คือเฮาบ่ต้องไปเพ่งเล็งอยู่บ่ต้องไม่ทำการเพ่งไม่ทำอะไรนั่งนี่แหละนั่งปกติเขาก็เด็กก็นั่งเล่นนี่สิแหละ อันนี้มันก็ใส่ พิจารณาเอาด้วยแต่ว่าข้างล่างน่ะเม็ดเดียว73ซ้ำนี่แหละ มันมาน้ำกัดงวดนี่ คันเว้าไปแล้วบ่ซื้อก็จะเชื่อจังไหนเพราะว่า FC ว่าโอ้เลขบ่มาลงนี่นั่นซึ่งจริงๆแล้วนั่นลองเอาไปพิจารณาเบิ่ง แต่ข่อยยังซื้อเนาะ ลองมือสัมผัสล่ะข่อยคิดว่าน่าจะโชคดี เซน ต้นปีก็ได้อาจจะโชคใหญ่ก็ได้ ไผไปฮู้ อาจจะมีโชคใหญ่ได้ก็ได้ที่เฮียนเฮานั่น ที่เป็นไผสำคัญล่ะ มันมาน้ำกัน ไผมาเบิ่งคลิปนี้เอาจำนางไว้73ข้างล่าง ตัวเดียว คันดัง ดังผู้เดียวครับ เพราะว่าเขาบ่เคยดังนำคนอื่นอยู่แล้วเขาดังในรูปแบบเขาอยู่แล้ว73เม็ดเดียวเลยแม่พ่อละไปเวลานาทีนั่น เอาพ่ออะไรนั่นวะบอกตามเขาเวลาที่นี่ เอาตามนี้ก็แล้วกันสำหรับแนวทางเนาะ เดี๋ยวสกาวก็จะขอตัวลาไปก่อนเอาไว้พบไปพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ